ย
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ เพียเกียเวีย โต โต
สัม
มา สัมพุทธัสสะ นะ โน นา ตาพรหม เรีย เจีย โม ปิสถานพรหมโล เล ทา เอ้ยเปรียอง บอนกา ปรากฏ
เนิมเนียงเตียง อบาย โม
ก เปรียอง โกจาถือว่าโกน
กจากิตบุบันสังกาตาสองคุณเมตตาพระราชีบุปนาเครมเตราเจเบ
ตับพรหม
ตาพรหมจีโมสานาเครมเตราเบ
สถานพรหมโลก
ตาพรหมจามพรหมโลกเอาบนไม่
ลือทาโกเจ้าขึ้นถวยบอนสังกาสร้างคุณเมียตากระเรื่องมาเป็นพลเลยโกนเจ้า
ตาพรหมตะคนจากิตบุบันสังกาสองคุณเมตตาเข้มเป็นพลคุณเจ้าตาพรหมพรหมโลกเจทาจาคาบอน
จะคลาย
ท่านขนพรหมพรหมโลกเอามีประมาณอย่าง
มีปียา
ปีอย่าง
มวยเมตตา
เมตตาจะปี
ปีกรุณา
ปีการนามจะไม่ตับพรหมจะทาทวิสันเตา
อันดามา
โน นา ตาพรหม
เรีย เจีย
โม ปิสถานพรหมโลก เล ทา
เอ้ยเปรียอง បានត្រាប្រាកដណាเนื้อเนียงเตียงใบ โมก เปรียง กูจะถอยวลวล
คนจานทูบันสังกาตาซอกคุณเมียตาคราจิมุปนาติครมตราครติเด
ตับพรม
ตับพรมจีโมสานาครมตราเบล
สถานพรหมโลก
ตับพรหมพิตามพรหมโลกเดี๋ยว รไม่หนอ
ลือถ้าโกนเจ้าขึ้นถวยบอนสังกาสั่งคุณเมียดาก็เลยมาเป็นพลโกนเจ้า
อ๋อแต่พรหมหรือแต่คนเจ้าคือทูบันสังกาสองคุณเมียดาก็เลยมาเป็นพลโกนเจ้าแต่พรหมพิพรหมโลกเจ็ดเธอเจ้าข้าบอน
จะคลาย
จะท่านขนพรหมพิพรหมโลกเอามีมันยาง
เป็นใบยาง
เป็นใบยาง
มวยเมตตา
มวยเมตตาจะ
ปีกรุณา
ปีกรุณาจะใบ
มุทิตา
ใบมุทิตาจะมาแต่พรหมเตจะพาจะวิติทำตา
อันดาเม
โน นา ตาพรหมเรียเจีย โม เปสะทานพรหมโลก ลือทา
เอ้ยเปรียอง เอ้ยบานตรา ปรากฏนา เนื้อเนียงเตียง ใบ โมก เปรียง กูจะถอยวนวน
คนจานทูบันสังกาตาซอกคุณเมียตาคราจิมุปราติครมตราครเบล
ตับพรหม
ตับพรหมจีโมสถานะครมตราครเบล
สถานพรหมโลก
ตับพรหมพิตามพรหมโลกเดี๋ยวหมดไม่
ลือถ้าคนเจ้าขึ้นถวยบนสังกาสร้างคุณเมียดาก็เลยหมดเป็นพลคนเจ้า
อ๋อตับพรหมหรือคนจานทูบันสังกาสองคุณเมียตาครเร็วติงพอคนเจ้าตับพรหมพิพรหมโลกเจ็ดเธอเจ้าข้าบอน
จะคลาย
จะทอดขนมพรหมพิพรหมโลกเอามีมันยาง
บุญยาง
เป็นบุญยางมวย
มวยเมตตา
มวยเมตตาจะ
ปีกรุณา
ปีกรุณาจะใบ
ใบมุทิตา
ใบมุทิตาจะบุญ
บุญอุเบกขา
บุญอุเบกขาเจ็บที่ท่านบุญยางนะเมตตา
เป็นคลาย
เมกพระคนเจ้ามาจาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันเป็นน้ำน้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะเตราน้ำที่มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ตาพรหมเมนมันเป็นพระคุณเจ้าทมูบันสังกาจองคุณเมียดาเรื่องมันเป็นพระคุณเจ้า อันนี้เมียมาปันคุณกะในพระปันคุณปืนพิมือปีเจ้า บรังในมันเป็นพระคุณเจ้ามันจะช่วยเพื่อคุณเจ้าปิดปิดมือบนบันเนี่ยเจ้า
ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติเอเตเตปัญจมาเรพลยันติกา จะกับจะบันตื้อ พาหุงสหัสมาภิ